มนุษย์
ฝากตัวเป็นลูกของอากง
นี้ <coughs> น่า
มีพ่อลูกไม่สบายเอาสีส้ม
เบื่อ
สีส้มมาฝากตัวเป็นลูก
กลัว แต่ <coughs> ทำ มนุษย์ นี้ เข้าใจ ยาก ง่าย ก็ทำให้ยาก ยากก็ทำให้ ง่าย มนุษย์ มีทุกระดับ แต่มนุษย์ ที่จะ พ้นทุกข์ มีแค่ นิด แปลก ที่ว่า มี
ธรรมะ
อยู่ รอบ แต่ไม่ดู ไม่
ศึกษา
ไม่ ปฏิบัติ ชอบ หู ทิพย์ ตาทิพย์ รู้ แล้วยังไง มา ลอง บ้าง
อากง
อากง
เมืองเลย
เมืองเลยจะ เก่ง จริง ไหม หนอ มาแล้ว ทะ
ท้าย
ทาย ทายบ้านถูก เพราะพ่อถูก
ปรบมือ
ปรบมือดีใจ เหมือน เด็ก ได้ ขนม แล้วยังไง พ้นทุกข์ ไหม เหมือน เดิม สิ่ง
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์นั้น ที่ดีที่สุด คือพ่อแม่ ทำ อะไร ขอสิทธิ์ สอง ทำตัวให้ ขลัง ถ้าขลัง ไม่ต้องมา แต่ไม่ขลัง เพราะ ตนไม่ทำ ขลัง คือหนึ่ง ทำทาน สอง ทำ สมาธิ สาม รักษาศีล สิบ จบ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง การค้าก็จะดี เพราะเรามีสติ ใน
การทำ
การค้านะ นี่ไง ขลังจริง